โอ้โห คุณผู้ชมเมิม เขมรพาทัวร์มาลงแม่ทัพภาคที่1ของไทยเต็มๆเลยครับ <laughs> เรื่องมันเป็นยังไงรู้ไหม อยู่ๆกระทรวงกลาโหมเขมรออกแถลงการสุดช็อก บอกว่าไทยตกลงจะรื้อรั้วลวดหนามที่ชายแดนอ้าวฟังแล้วสะดุ้งสิครับ แต่แม่ทัพภาคที่1ของเราไม่ปล่อยให้ข่าวนี้วิ่งเล่นนาน รีบเบรกดังเอียด ยืนยันเสียงดังฟังชัดว่าไม่มีการตกลงแบบนั้นเด็ดขาด โอ้โห เอาทัวร์มาทำไมอีก เพิ่งหายไปแล้วแท้ๆ <laughs> ที่มาที่ไปจริงๆก็คือการประชุม RBC ไทยกัมพูชาที่สระแก้ว มีตั้ง 13 ข้อครับ แต่เปิดเอกสารดูดีๆ โอ้ ไม่มีคำว่ารื้อรั้วอยู่ในนั้นเลยซะแอะ เพราะฉะนั้นรั้วลวดหนามที่ถนนสีเพนยังคงกระงานเชิดหน้าอยู่เหมือนเดิม แถมทหารไทยก็ยังยืนตึงๆ เฝ้าแนวชายแดน 24 ชั่วโมง ไม่มีถอย ทีนี้เรื่องมันไม่ได้หยุดแค่ความมั่นคงของประเทศนะครับ แต่มันพัวพันไปถึงหัวใจชาวบ้านชายแดนด้วย อย่างที่บ้านหนองจันหลายครอบครัวรอทวงคืนที่ดินที่ถูกยึดไปกว่า 40 ปี ฟังแล้วใจหายแวบเลยคุณผู้ชม คุณยายจีดาภาสิทธิพลอายุ 72 ปี เจ้าของที่ดิน 48 ไร่ ถึงขั้นเอาเอกสารสิทธิ์ตัวจริงมาโชว์ต่อเจ้าหน้าที่ แล้วสวนคำถามแบบเจ็บจี๊ดว่า ถ้าผู้ว่าบอกว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ แล้วที่ยายถืออยู่นี่คืออะไร โอ้โห เล่นเอาเจ้าหน้าที่อึ้งไปตามๆกัน ทั้งหมดนี้สะท้อนความจริงใจและความหวังของชาวบ้านที่อยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงสักทีครับ สรุปง่ายๆ รั้วลวดหนามยังอยู่ ที่ดินยังเป็นปัญหา แต่กองทัพไทยก็ยังยืนหนึ่งปกป้องอธิปไตย และชาวบ้านก็ยังคงมีความหวังว่าความยุติธรรมจะมาถึงสักวันหนึ่งแน่นอนครับ